เอา มัดม่วงก็ร่วงได้ มาใหม่ โอ้ โคตรเท่เลย แบบนี้ต้องจัดแล้ว ไหนไหน โคตรเท่เลย มันให้เอาแบบไหนเนาะ อ๋อ นี่นี่นี่ แบบนี้อีกแล้วเหรอ ต้องจัดเลยละกัน ไม่รอลีลา ตอนนี้มีเพชร 18,000 เนาะ มาเบิ่งว่าจะหมดเท่าใด รอบแรก จัดไป อุ้ย รอบแรกก็ได้เลยเหรอเนี่ย เอี้ยงวะ ก็ดวงมันดีอะนะ รอบสอง รอบสอง รอบสองก็ได้ว่ะ เอ้า โอ้ย โอ้ บ่ได้ว่ะ เย็ดเป็ด เอ้ย รอบสามเลยแล้ว สองอันแล้ว สองอันแล้ว หายแวบ ไม่มีร่องรอย ຮອບທີສີ່ ຮອບທີສີ່แม่นบ่วะ ຮອບທີหยังก็บ่ฮู้เลย <laughs> ຮອບທີຫ້າ ປຽງ ຮອບທີຫົກ โอ้โห หาขวามึงเอ้ย บ่ได้เลย หมุนได้อีก 13 ครั้ง ไป จัดไป เรียบร้อย เรียบร้อย แบบนี้ดิ เอาได้ท่าเต้น เอ้า ท่าเต้นนี่มีแล้ว บัตร เอา เหลืออีกสองลูกแก้ว ตอนนี้หมดไปประมาณเท่าไหร่ ว่า 800 ปะ กี้ว่ามี 18,100 จัด จัด พาให้เสียเวลา ขอ 1,000 เดียวพอได้บ่ โอ้ย เหลืออีกสองลูก สองลูก เปี้ยง โอ้ ตอนนี้ก็หมดไปแล้วเนาะ ประมาณ 1,000 เพชร อย่าไปยอม อย่าไปยอม เย้ย จัดไป โอ้ย อุ้ย ชิบหาย ลงกด 25 เพชร หมุนได้อีก 13 ครั้ง เออ 11 ครั้ง เอ้า เลยไปใสวะ โอ้ย ท่าเต้นเอามาเฮ็ดหยัง ชิบหายแล้วทุกคน มันบ่มาเลยเว้ย สามครั้ง จัดไป จัดไป มาแล้ว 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 แบบนี้ เหลือลูกเดียว เหลือลูกเดียว ลูกเดียวเท่านั้น ลูกเดียวเท่านั้น เลยแล้ว หมู่มันไปหุ้นแล้ว เอ้า เอ้า โอ้ย ห่าขวบมึงเอ้ย ดีใจหมด คิดว่าได้แล้ว <laughs> เร็วอีกรอบเดียว สี่ครั้ง สี่ครั้ง เป้ม โอ้ บ่ได้เลย โอ้ ตอนนี้ก็หมดไปประมาณ 1000 กว่าๆ แล้ว ไม่ได้อีกห้าครั้ง ของฟรีก็ต้องมาแล้ว ของฟรี เดี๋ยวไปต้องฮับก่อนนะ ฮับก่อน ฮับก่อน บอด เท่อยู่บ่นี่ อ๋อ ได้อยู่ เม็ดเดียวมาแล้ว ค่อนข้างที่จะเกลือเลย ไป อีก 100 เพชร โอ้ มันจะ 2000 เพชรแล้วได๋นี่ อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง มันได้อีกห้าครั้ง ปั๊บ โอ้ เจ็บเส้น <laughs> อีก 200 เพชร มาเบิ่งว่าอีได้หรือบ่ได้ ปัง โอ้ย ได้แล้ว ได้แล้วรอบนี้ โอ้ วิดนิดเดียว ห่าขวบมึงเอ้ย มันจะได้อยู่แล้วเนาะเมื่อกี้ ป๊าดโถ เจม บ่แม่นแล้วเด้ โอ้ หมดไป 2,000 กว่าแล้วนี่ เหลือลูกแก้วอันเดียว ฮัลโหล ปุ๊บ ป้าง โฮ้ เฮ้อ ก่อนจะได้ ปะโถเอ้ย เรียบร้อย โอ้ โคตรเท่เลย มัดม่วงก็ร่วงได้ ว่าซั่น ขอดูก่อน ขอดูก่อน ป๊าบ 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 อยู่ไส เยส งอ อันไหนเท่กว่ากันวะ ผมรู้สึกอันนี้แบบมีเอฟเฟกต์หลายกว่าเลย แต่อันนี้ก็มาใหม่ ของใหม่ ของใหม่มันต้องดีกว่าของเก่าอยู่แล้ว อ๋อ ไหนออกหน้าล็อบบี้เบิ่ง เอ้า บ่เห็น อ๋อ เดี๋ยว ต้องถือ ต้องถือ อ๋อ บ่ค่อยจะเห็นออร่าเนาะ อยู่ล็อบบี้เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งในเกม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกัน ใผที่ຖືกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้แด่ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามกันแด่เด้อ บ๊ายบาย